คำเตือน คลิปนี้อาจจะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้รับฟังควรมีอายุไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปี อาจมีการใช้เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้สมาธิขั้นสูง หากคุณเป็นคนใจร้อน โปรดวางความใจร้อนลงและใช้สติในการรับชมด้วยครับผม
ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับผมวันนี้นักวิจัยแมนนะครับก็มาเล่นเกม Treasure of Aztec หรือขุมทรัพย์แห่ง Aztec นะครับผมวันนี้ทางนักวิจัยแมนก็จะมาแนะนำให้ทุกคนนะครับผมวิธีการดูรวมถึงการสังเกตนะครับผมเดี๋ยวสังเกตในเรื่องแบบไหนนะครับผมก็ฝากกด subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวอีกสักประมาณ หนึ่งถึงสอง วัน เดี๋ยวทางนักวิจัยแมนนะครับผมจะทำการสร้างเป็นกลุ่ม ไลน์ Open Chat นะครับผมให้ทุกคนทุกท่านมาพูดคุยกันอย่างสนุกสนานนั่นเองนะครับผมก็ฝากกด subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจนะครับผมหากใครสนใจว่านักวิจัยแมนเล่นเว็บอะไรนะครับผมทำไมถึงสามารถใช้เทคนิครวมถึงสูตรต่างๆได้นะครับผมก็อาจจะมีสูตรบ้างหรืออาจจะมีเล่นแนะนำเกมเป็นขำๆบ้างนะครับผมเนื่องในตอนนี้จำนวนผู้คนเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะขึ้นตามลำดับไปแล้วนะครับผมก็ลองมาเล่นดูกันนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตทำการเริ่มคอนเทนต์เลยแล้วกันนะครับก็อย่างในวันนี้นะครับผมเดี๋ยวสักครู่ให้ทุกคนเนี่ยทำการตามหานะครับผมสัญลักษณ์ scatter ที่โผล่มาในช่องที่หนึ่งและช่องที่สองรวมถึงช่องที่สามนะครับผมหากภายในสิบไม้นั้นมีการโผล่มาของ scatter ทั้งช่องหนึ่งและช่องสองมากกว่าสองครั้งขึ้นไปอย่างในกรณีนี้นะครับผมตอนนี้ก็โผล่สัญลักษณ์ scatter มาที่สามครั้งเรียบร้อยแล้วนะครับผมหลังจากที่ทำการนะครับผมมี scatter โผล่มานะครับให้ทุกคนเนี่ยทำการเพิ่ม bet เลยนะครับผมไม่ทำการเพิ่มเป็นสองเท่าของจำนวนเงินที่ลงนะครับผมสมมติว่ากรณีเมื่อสักครู่นี้เราเล่นสิบบาทถูกต้องไหมครับผมให้เราทำการปรับ bet เป็นยี่สิบบาทแล้วก็ทำการหมุนนะครับผมประมาณ สิบถึงยี่สิบ รอบนะแล้วก็ภายใน สิบถึงยี่สิบ รอบเนี่ยจะมีโอกาสเข้าสู่ scatter มากถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยท่านผู้ชมนะครับผมอันนี้ก็ต้องดูด้วยในบางที ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นอาจจะไม่เป็นก็ได้นะครับผมรวมถึงอาจจะมีโอกาสเข้าสู่ scatter อันนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นก็ลองชั่งน้ำหนักในการเล่นกันดูนะครับผมก็วิธีสังเกตง่ายๆก็คือสัญลักษณ์ scatter ภายในสิบหมุนนั้นมีการโผล่มาที่ช่องที่หนึ่งช่องที่สองรวมถึงช่องที่สามหรือเปล่าหากมีก็แนะนำให้ทุกคนเนี่ยทำการ นะครับผม ทำการปรับ bet เป็นสองเท่าเลยแล้วก็ทำการหมุนที่จำนวนเงิน สิบถึงยี่สิบ ครั้งนะครับผมก็มีโอกาสที่จะเข้าสู่ scatter ค่อนข้างมากนั่นเองนะครับผมแต่ก็อ่ะเดี๋ยวถ้าจะพูดเยอะก็ เดี๋ยวเรามาเล่นให้ดูกันดีกว่านะครับผมว่าจะสามารถทำได้จริงหรือไม่ตอนนี้สัญลักษณ์ scatter โผล่มาที่สามตัวเรียบร้อยแล้วฮะมีโอกาสเข้าสู่ scatter หรือเปล่าก็ตอนนี้ก็สามตัวเรียบร้อยแล้วนะโอ้โห ตามนั้นเลยฮะท่านผู้ชมตอนนี้ขาดอีกตัวเดียวจะเข้าสู่ scatter แล้วตอนนี้เป็น spin ที่เก้าเท่านั้นนะ อุ้ยไม่ได้ โอ้โหไม่ได้นะครับผมแต่ไม่เป็นไรอย่างที่บอกนะครับผมภายใน สิบถึงยี่สิบ spin ก็มีโอกาสที่จะเข้าสู่ scatter นะแต่ก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับผมไม่ได้ว่าเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วตอนนี้ scatter สามตัวโผล่มาอีกแล้วฮะโอ้โหถือว่าค่อนข้างที่จะน่าเสียดายอยู่พอสมควรเลยนะครับผมแต่ก็เป็นไปได้เหมือนกันที่อาจจะไม่เข้านะท่านผู้ชมไม่ต้องเกิดความสงสัยที่มากมายเลยนะโอ้โหตอนนี้ก็ถือว่าได้กำไรมาอยู่พอสมควรแล้วฮะตอนนี้ โอ้โหต้องหมด ยี่สิบ auto spin ก่อนนะครับผมถึงจะสามารถนับหนึ่งใหม่ในการดูสัญลักษณ์ scatter ที่เกมสาวถ้ำหรือ Treasure of Aztec ที่ช่อง หนึ่ง ถึงช่อง สาม นะครับผมแล้วก็การดูเนี่ยขอย้ำว่าไม่นับช่องบนนะครับผมซึ่งช่องบนเนี่ยมันเป็นช่องเอกเทศครับผมไม่สามารถดูช่องบน ได้ต้องดูเฉพาะช่องล่างนะครับผมสำหรับสัญลักษณ์ scatter นะแต่วิธีการดูสัญลักษณ์ช่องอื่นเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับผมเดี๋ยวไปดูกัน ก็ต้องขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงก็ตอนนี้มาแล้วครับผมหนึ่งตัวฮะโอ้โหแต่ไปโผล่ในช่องที่สี่นะครับผมสำหรับรอบนี้ไม่มีสัญลักษณ์ scatter โผล่มามากกว่าสองครั้งเลยที่ช่องหนึ่งแล้วก็สองแล้วก็สามนะครับผมก็ต้องรอดูในระยะยาวเรียบร้อยครับผมโผล่มาที่ช่องหนึ่งช่องที่สองโผล่มาสองครั้งแล้วนะครับก็ตอนนี้เหมือนจะเข้าสู่ scatter เลยไหม โอ้โหไม่เข้านะแต่ยังมีโอกาสอยู่ครับผมสำหรับสี่ช่องนะ พูดเพิ่มเติมนะครับผมเนื่องด้วย ที่ทางนักวิจัยแมนเนี่ยยังไม่ทำการสร้างกลุ่มนะครับผมเพราะว่า ตอนนี้นะครับผมทางนักวิจัยแมนเนี่ยได้คุยกับทางแอดมินแล้วเรียบร้อยนะครับผมที่จะมาตอบกลับแล้วก็ดูแล ในส่วนของช่องทางนะครับผมซึ่งทางนักวิจัยแมนเนี่ยก็อาจจะต้องทำนู่นทำนี่นะครับอุ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้เหมือนจะมีสิบแล้วนะครับลืมนะครับผมให้ทำการปรับเป็นสองเท่าของจำนวนเงินที่ลงไว้ในตอนแรกนะครับผมก็มีโอกาสที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเข้าสู่ scatter ภายใน สิบถึงยี่สิบ spin นี้นะครับผมก็ตอนอุ้ยเข้ามาเลยไม้ที่สี่ฮะ สำหรับวันนี้นะครับผมอ่ะไปคุยกันต่อในส่วนของกลุ่มของทางนักวิจัยแมนนะครับผมก็อาจจะเป็นช่องทางของ ไลน์ ซึ่งทางแอดมินสะดวกในทาง ไลน์ มากกว่านะครับผมเดี๋ยวก็หากทำเสร็จเรียบร้อยนะครับผมจะมีการทำการปัก ที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับผมเพื่อให้ทุกคนเนี่ยทำการเข้ามาพูดคุยนะครับรวมถึงมาร่วมเล่นกันนะครับผมหากมีเทคนิคอะไรทางแอดมินก็จะแชร์ให้กับทุกท่านเพื่อทุกท่านเนี่ยสามารถทำกำไรให้กับการเล่นเกมสาวถ้ำหรือเกมสล็อต PG ได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมตอนนี้ก็ถือว่าเป็นการเข้าสู่ scatter ที่ดีเหมือนกันนะครับผมขออนุญาตทวนอีกครั้งหนึ่ง ถ้าหมด scatter นี้ก็อาจจะพอเลยนะครับผมก็ให้ทุกคนทำการสังเกตนะครับผม สัญลักษณ์ scatter ที่ช่องหนึ่งที่สองที่สาม แต่ไม่นับช่องบนนะครับผมเพราะช่องบนเป็นช่องที่เอกเทศ ไม่สามารถนับว่าเป็น real ได้นะครับผมถือว่าเป็นฟีเจอร์พิเศษประจำเกมมากกว่านะครับ อ่ะหากมีการสัญลักษณ์ที่โผล่มาแล้วนะครับผมมากกว่า สาม ครั้งภายใน สิบ ครั้งขึ้นไป ภายใน สิบ spin ขึ้นไปนะครับผมให้ทุกคนเนี่ย ทำการ ปรับ bet เป็น สอง เท่าของที่ลงอยู่นะครับผมหลังที่ปรับ bet เป็น สอง เท่าของที่ลงอยู่แล้วเนี่ย ให้ทำการหมุนที่ สิบถึงยี่สิบ ครั้งก็จะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการเข้าสู่ช่วง scatter นะครับผมอันนี้ก็หากใครยังไม่เคยลองก็สามารถลองได้ด้วยทุนน้อยนะครับผมเทคนิคนี้สามารถเริ่มต้นได้ที่ หนึ่งร้อย บาทเลย เพราะว่า เริ่มแรกก็ล้างหน้าสล็อตนะครับผมหากไม่มีอะไรแตกนะครับผมก็ใช้เพียงแค่ สิบ บาท รวมถึงการเล่นที่ หนึ่ง บาทต่อไปที่ ยี่สิบ ครั้งเท่านั้น ขออภัยครับผมที่ สิบ ครั้งเพื่อดูสัญลักษณ์ scatter โผล่มานั่นเองนะครับผมหากมีการโผล่มามากกว่า สาม ครั้งก็ให้ทำการปรับเป็น สอง เท่านั่นเองนะครับวิธีการก็แสนจะง่ายดายและสามารถทำกำไรได้ด้วยทุน หนึ่งพัน บาทกับเกมสาวถ้ำสูตรสล็อตเทคนิคโดยนักวิจัยแมนนะครับผมยังไงก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้การหากทำ กลุ่มเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมีการ ทิ้งลิงก์ไว้ที่คำอธิบายใต้คลิปเลยนะครับ